สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนักเรียนและผู้ปกครองท่านนะฮะ วันนี้ เห็นบรรยากาศแบบนี้นะฮะ น่าจะคุ้นเคยกันอยู่นะฮะ เพราะว่าเป็นการทดสอบนะครับ หลังจากที่เราเรียนมาครบ 8 ชั่วโมงนะฮะ วันนี้ไม่อยู่กับใครที่ไหน เป็นนักเรียน ถือว่าเรียนกับครูมานานเนี่ยนะ
นานแล้ว
ก็นานเนาะ นานเนอะแล้วก็ ให้เขาแนะนำตัวสักนิดนึงดีกว่า ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน แนะนำตัวนิดนึงครับผม
สวัสดีครับผมชื่อปอนครับเรียนมา15คอร์ส
บอกเสร็จสับเลยว่าเรียน
เรียนกีตาร์ไฟฟ้าโซโล่ครับ
อ๋อกีตาร์ไฟฟ้าโซโล่นะครับ โอเค วันนี้เราก็จะมีเรามีนัดกันนะว่าวันนี้เราจะสอบ
อืม
นี่ผมเรานัดกัน <laughs> เหมือนปอนแบบว่าตกใจมากเลยอะไรอย่างงี้
ไม่ได้นัดมั้ง
วันนี้เราเลือกเพลงอะไรมาสอบ
เพลงหยุดครับ
เพลงหยุดทำไมถึงชอบเพลงนี้
ไม่รู้
ไม่รู้ว่าจะเลือกเพลงไหนดีมันเยอะไปหมดใช่ไหม
มันง่ายที่สุดแล้ว
โอ้โหเล่นเดี๋ยวแยกจากไว้ที่หลังอะไรอย่างงี้ประมาณนั้น
ใช่เพราะนี้ก็เล่นไม่เป็น
<laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะว่าเพลงหยุดในเวอร์ชันที่พวกเราเล่นเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะ เชิญปอนหยิบกีตาร์เลย
ไหนอะ
นี่เลย
คุยหนัก
เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่นกีตาร์เป็นเพื่อน ให้ครูเล่นไหม
ใช่ <laughs>
<laughs> ต้องให้ครูเล่นเป็นเพื่อนด้วยไหม แหมเล่นทำไมอ่ะ
มันง่ายไง
อ๋อมันง่าย โอเค เตรียมพร้อม
ง่าย
One, two. ฉันนั่งยิ้มลำพัง หัวเราะลำพัง สดชื่นยิ่งกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นชีวิตเหมือนความฝัน ที่เกิดขึ้นตอนลืมตา E minor ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ E minor ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามาเธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า โอ้นั้นกล้าจะเปิดหัวใจ โอ้หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ จะหยุดที่เธอโซโล่คนเดียว ฉันนั้นรู้ทันที และรักทันที ก็เธอคือความโชคดีที่เข้ามา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นชีวิตมันความฝัน ที่เกิดขึ้นตอนลืมตา E minor จึงอยากจะหยุดเวลานี้ ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามาเธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า โอ้นั้นกล้าจะเปิดหัวใจ โอ้ หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ จะหยุดที่เธอคนเดียวโซโล่ A minor C โอ้ no หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ จะหยุดที่เธอคนเดียวโอ้ยรอบหนึ่งหยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีที่แค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ จะหยุดที่เธอคนเดียวโซโล่ โอเค สุดยอดสุดยอด นะ มามีได้ มีหลุดบ้างไหม
เยอะ
เยอะเหมือนกันเนี่ยฮะเยอะเหมือนกันมีหลุดท่อนไหนบ้างครับ โอเคก็ถือว่าเอาใช้ได้เลยนะครับ เรียนผ่านมาโซโล่ด้วยแล้วก็ เมื่อไหร่จะร้องให้กูฟังบ้างอ่ะ อยากได้ยินเสียงปอนรู้ไหมว่ามีหลายคนที่อยากได้ยินเสียงปอนมากเลยนะ
เชื่อไม่มีอะ
เอ้ยทำไมอ่ะ นะคะปอนก็มีเพื่อนหลายคนเหมือนกันที่มาเรียนที่บ้านดนตรี G-Folk นะฮะมีใครบ้างนะที่รู้จัก
จูเนียร์
จูเนียร์มีใครไหม เฮ้ยจริงเหรอมีแค่นี้เหรอ ปอนเรียนไหนครับ
อืม
แม่พระ
ครับ
แม่พระนะครับโอเคเป็นไงบ้างเรียนกีตาร์ไฟฟ้า โซโล่ไฟแลบเลย สนุกไหมครับ ไม่หนุกเลย
สนุก
<laughs> นะครับก็เป็น นี่ก็คือเนื้อหาการทดสอบของเรานะฮะในคอร์สนี้เดี๋ยวคอร์สหน้านะฮะเรามาดูกันว่าเราจะมีบททดสอบอะไรบ้างที่จะทำให้การเห็นการพัฒนาของ นักเรียนนะครับทั้งปอนแล้วก็นักเรียนคนอื่นนะฮะโปรดติดตามชมคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะวันนี้เราสองคนนะฮะปอนกับผมครูบิ๊กนะฮะต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะวันนี้สวัสดีครับ